ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ไหนในโลกนะครับ เขามีภารกิจที่สำคัญที่สุดก็คือมีคำวินิจฉัยหรือตัดสิน ที่จะเป็นการคลี่คลาย ปัญหาของประเทศชาติบ้านเมือง นะครับ และอย่างน้อยก็ผ่อนหนักให้เป็นเบา ทำร้อนให้เป็นเย็น แต่ศาลรัฐธรรมนูญ ของไทย โดยเฉพาะยิ่งใน การวินิจฉัยหลายครั้งที่ผ่านมานั้น โดยเฉพาะยิ่งครั้งสุดท้ายที่วินิจฉัยให้การเลือกตั้ง วันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะนั้นนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า แทนที่จะช่วยคลี่คลายปัญหา กลับกลายเป็นสร้างปัญหา และปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้ กระบวนการตามรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนั้นเรรวนไปหมดนะครับ จนไม่ทราบว่าจะไปยึดหลักตรงไหน อย่างเป็นต้นว่า กรณีที่ผ่านมาหยกๆนะครับ สองเรื่องนะฮะ ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ว่าด้วยที่มาของสว ซึ่งชัดเจนว่าเป็นอำนาจของรัฐสภา แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปวินิจฉัยว่า มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ เนื่องจากเป็นการกระทำที่เป็นการล้มล้างการปกครอง กรณีร่างพระราชบัญญัติ2ล้านล้านบาท ก็เช่นเดียวกัน ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้ว คณะรัฐมนตรีก็เสนอร่างกฎหมายนี้ไปตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้ว ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาเรียบร้อยแล้วในภาษาทางการเขาเรียกว่าได้รับคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภา แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ไปวินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติ2ล้านล้านบาทนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญ ก็เป็นอันตกไปทั้งฉบับ กรณีล่าสุดเนี่ย นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยให้การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะนั้นนะครับ คือความจริงแล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้เหตุการณ์เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับประเทศไทยจะไม่เป็นประเทศแล้วล่ะ เพราะระบบมันเรรวนไปหมดนะครับ แล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะในประการที่1นะครับ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ย เท่ากับเป็นการทำให้งบประมาณ 3,000 กว่าล้านบาทซึ่งเป็นภาษีอากรของประชาชนนั้นที่ใช้ไปในการเลือกตั้งนั้นต้องสูญเปล่าไป เหมือนโยนทิ้งน้ำเลยครับ ถ้ามันง่ายปานนั้นนะครับ ประเทศนี้ก็คงไม่ต้องเป็นประเทศแล้ว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญนี่นะครับต้องรับผิดชอบนะครับ ต้องรับผิดชอบนะฮะเพราะศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นคนสั่งให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญนี้ปฏิเสธความรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้เลยครับ 3,000 กว่าล้านนะครับ นะฮะถ้าไม่เช่นนั้นเลยไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญออกคำสั่งล้มการเลือกตั้งในครั้งนี้แล้วไปโยนบาปให้กับประชาชน ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเจ้าของภาษีอากรนะครับ ประการที่2เนี่ย การวินิจฉัยให้การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ เป็นโมฆะเนี่ยนะครับเท่ากับเป็นการล้มล้างการใช้สิทธิและการทำหน้าที่ของคนกว่า 20 ล้านคน ที่ไปใช้สิทธิเลือกตั้ง รวมทั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งอีก 1,200 กว่าคน เหมือนกับเป็นการตบหน้าประชาชนฉาดใหญ่เลยนะครับ เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกระเทือนอย่างมากเลย คำถามที่จะต้องถามก็คือว่าพวกเขาทำผิดอะไร ประชาชนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปใช้สิทธิเลือกตั้งด้วยความตั้งใจนะครับเขาทำผิดอะไร นะครับ ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ53พรรคการเมืองเขาทำผิดอะไร ทำไมศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย จึงออกคำสั่งมาเสมือนหนึ่งเป็นการลงโทษคนเหล่านั้นนะฮะ แล้วคนที่ขัดขวางการเลือกตั้งทำผิดกฎหมายมาตลอดเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยคำนึงถึงเลยเหรอครับ ประการที่3เนี่ย การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เนี่ยเห็นชัดเจนว่าเหมือนเป็นการส่งเสริม ให้ท้าย พฤติกรรมนอกกติกา ของกลุ่มการเมืองนอกกฎหมาย รวมทั้งพรรคการเมืองบางพรรคนะครับ ที่ต้องการการอำนาจทางการเมืองโดยไม่ผ่านการเลือกตั้ง เสมือนหนึ่งเป็นการให้รางวัล คนที่ทำผิดกฎหมาย แต่กลับมาลงโทษคนที่ทำถูกกฎหมาย มันเป็นเรื่องที่สมควรแล้วหรือยังศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาถึงเรื่องนี้หรือเปล่า ประการที่4เนี่ยนะครับ คงไม่มีทางหลีกเลี่ยงนะฮะ ที่จะต้องพูด ว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะครับ มีผลเท่ากับเป็นการรัฐประหารนะครับ เพราะการใช้อำนาจ ในการเลือกตั้งก็ดี พรรคการเมืองผู้สมัครรับเลือกตั้งก็ดี พระมหากษัตริย์ ได้ทรงตราพระราชกฤษฎีกา ให้มีการเลือกตั้งทั่วไป เพื่อให้ประชาชนเจ้าของประเทศซึ่งจะเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยนั้นได้มาใช้อำนาจของตน นายกรัฐมนตรีก็เป็นเพียงผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการในการตราพระราชกฤษฎีกาเช่นนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ คณะศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีตุลาการเพียงไม่กี่คนนะครับ ไปใช้อำนาจเนี่ยสั่งล้มการเลือกตั้งทั้งหมดทั้งกระบวนการเลยนะครับ เท่ากับเป็นการรัฐประหารยึดอำนาจของประชาชนนะครับ เพราะเวลานี้เนี่ย อำนาจธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย นายกรัฐมนตรีนะครับ ถวายคืนพระราชอำนาจให้กับพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ก็ทรงมอบ อำนาจนั้นคืนให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินในการเลือกตั้งทั่วไป แล้วประชาชนก็ไปเลือกตั้งแล้วนะครับอย่างน้อยที่สุดถึงแม้จะถูกขัดขวางมีอุปสรรคอย่างไรก็ตามอย่างน้อยที่สุดเนี่ย 88% ประสบความสำเร็จไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ดีๆศาลรัฐธรรมนูญมาตัดสินว่ามันลบการเลือกตั้งไปทั้งหมดนะครับเป็นโมฆะไปทั้งหมดเท่ากับเป็นการยึดอำนาจนะ ยึดอำนาจของประชาชนนะครับในส่วนนี้นะครับ แน่นอนที่สุดนะครับอาจจะมีความพยายามที่จะใช้การรัฐประหารโดยการปฏิวัติโดยใช้กำลังทหาร แต่ว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ เป็นการปฏิวัติโดยเรียกว่าตุลาการภิวัตน์แต่แท้ที่จริงก็คือการยึดอำนาจของประชาชนนั่นเองก็คือการรัฐประหารรูปแบบหนึ่งนั่นเองเพียงแต่ว่าต้องการที่จะหลอกลวงชาวโลกว่าที่นี่ไม่มีการรัฐประหารโดยใช้กำลังทหารอีกแล้ว นะครับ ในประการที่5นะฮะสำคัญมากครับ เพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เป็นศาลเดียวในประเทศไทยนะครับในขณะนี้ ไม่ว่าจะมีกี่ศาลก็สุดแล้วแต่นะครับ เป็นศาลเดียวในประเทศไทย ที่ไม่มีทั้งกฎหมายจัดตั้งศาล และไม่มีทั้งกฎหมายวิธีพิจารณาความในศาลครับ โดยเฉพาะยิ่งวิธีพิจารณาความในศาลรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจนว่าศาลต้องใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาล รัฐธรรมนูญ แต่ 5-6 ปีมาแล้วนะครับไม่มีครับ ศาลรัฐธรรมนูญใช้เพียงข้อกำหนด ซึ่งไม่มีสถานะเป็นกฎหมายเลยนะครับ แต่ว่าใช้ข้อกำหนดนี้นะครับ มาวินิจฉัยในการล้มล้าง พระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติ ถอดถอนนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับการเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์นั้น เป็นกฎหมายนะฮะ เป็นกฎหมายที่มี พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์เนี่ยประกาศใช้นะครับ เรียกว่ามีพระบรมราชโองการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับ นายกรัฐมนตรีเป็นเพียงผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการเท่านั้นเอง แต่ในขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ใช้ข้อกำหนดนะ ข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญปี 2550 ไม่มีสถานะเป็นกฎหมายไม่มีสถานะอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่ใช้ข้อกำหนดนี้นะครับไปลบล้าง พระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการประกาศใช้ เป็นเรื่องที่สมควรที่จะฟ้องให้พี่น้องประชาชนพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีทั่วทั้งประเทศนะครับ ได้พิจารณาถึงจุดนี้ด้วย ว่ามันสมควรแล้วหรือยัง นะครับที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะครับยุติการปฏิบัติหน้าที่เสียที เพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่หลายครั้งหลายหนที่ผ่านมานั้นสร้างแต่ความเสียหายและสร้างความรวนเรให้กับระบบพรรคการเมืองทั้งหมดนะครับ และประการสุดท้ายครับ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ใหม่ ในเรื่องของวงการเลือกตั้งว่า ใครทำถูกกฎหมาย จะถูกลงโทษ แต่ถ้าใครทำผิดกฎหมาย จะได้รางวัล มันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดอาเพศขึ้นมาในระบบการเมืองการปกครองของประเทศไทยนะครับ และในประการสุดท้าย การที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ได้สั่งให้มีการล้มการเลือกตั้ง ซึ่งดำเนินไปตามพระราชกฤษฎีกาซึ่งออกตามความในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญทุกประการ แล้วประชาชนบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้าไปร่วมในกระบวนการนี้โดยถูกต้องตามกฎหมายและด้วยความตั้งใจที่จะรักษาระบอบประชาธิปไตยทุกประการแต่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งล้มไปทั้งหมดนั้นเท่ากับเป็นการทำลายและริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชน ซึ่งขัดแย้งต่อ ประกาศ สิทธิมนุษยชนนะครับ ปฏิญญาสากล ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับ อย่างร้ายแรงนะครับ เรื่องนี้คงไม่ยุติง่ายๆนะครับเพราะถ้าขืนให้ยอมให้ยุติกันง่ายๆถ้าประชาชนในประเทศนี้กำลังเป็นทาสของคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะฮะ ก็ขอกราบเรียนแค่นี้ครับ